รู้ไหม ทำไมผมถึงเลือกมาทำบริษัทเอ็กเพรส ทั้งๆที่มีแต่คนบอกว่า มันเป็นสนามของยักษ์ ที่ผมโดดเข้ามาทำแบบเนี้ย เพราะเหตุผลเดียว ผมแค้น <coughs> แค้นคอ
เขียนเสร็จแล้วไงต่อพี่
60 บาท
ทำไมแพงงั้นนะพี่ งั้นผมขอคืนก่อน ผมมีอยู่30เอง แค่นี้ส่งได้ยัง
น้อง พี่เจ้ในเฟซค่าส่งเริ่มต้น50 บาท ไปเก็บตังค์แล้วมาส่งใหม่ไป
ผมเป็นคนชอบอยู่หัวแถว เวลาผมเจอโอกาสทางธุรกิจทีไร ผมจะตั้งหัวแถวใหม่ทันที
เฮีย ผมไม่มีตังค์สักบาท จะไปตั้งแถวใหม่แบบเฮียได้ไงอะ
คุณลองขายอะไรผมสักอย่างสิ สิ่งที่ผมไม่มีอะ
เก้าอี้ เฮียยืนนานแล้วอะถ้าจะเมื่อย
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว คุณจะขายผมเท่าไหร่
10,000
7,000 5,000 1999 แถมสองตัวเลย
ทุกคนแห่มาขายเก้าอี้ให้ผม ราคาก็ตก คุณเอาไงต่อ
แต่ถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผม แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย ใช่ปะเฮีย เชี่ย หัวแถวไม่เป็นอย่างนี้กันเหรอวะ
คุณชื่ออะไร
สงคราม
คณะไหน
คณะเฟอร์นิเจอร์
อืม
อ่ะ นี่เงินเดือนคุณ เป็นไง หอมไหม
ครึ่งขีดเอง ผมขอเงินก้อนหนึ่งได้ปะเถ้าแก่ อยากทำธุรกิจอะ
ธุรกิจอะไร
อะไรก็ได้ที่รวย
เด็กสมัยนี้มันโลภมาก
ใช่ ผมโลภ เพราะผมจนไง
จะเอาเท่าไหร่
โลนึง โหเท่าแก่
จำคำผมไว้นะ ถอนขนนกกระจอกอะกับถอนขนไก่ใช้เวลาเท่ากัน แต่ถอนขนไก่ได้เนื้อเยอะกว่า เลือกเป้าหมายให้ดีๆ
นี่เงินค่าจ้างคุณขอบคุณที่ตั้งใจทำงานไปได้ละ
เดี๋ยวเสี่ย เรื่องเฟอร์นิเจอร์นี่ไม่สนใจจริงเหรอ
โอ้ย คุณฟังนะเฟอร์นิเจอร์บ้านผมเนี่ยราคาแพงกว่าที่คุณขายอีก
แต่ เสี่ยครับ อันนี้เซตสุดท้ายในประเทศไทยแล้วนะ มีแต่พวกไฮโซซื้อไปใช้กัน คิดดูนะ ถ้าไปอยู่ในคฤหาสน์เสี่ย มันจะดูดีแค่ไหน
ซื้อก็ได้เซาซีจัง นามบัตรผมติดต่อมาแล้วกัน
เสี่ยพูดจริงนะ
เออ รักเสียเลย ไปได้แล้วไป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 อ๋อแล้วก็อาทิตย์หน้าผมมีงานวันเกิดที่จีนคุณอยากจะมาก็มาแต่ไม่มาก็แล้วแต่
ผมว่าผมคงไม่มาหรอก
คุณฟังนะงานวันเกิดผมเนี่ยมีแต่แวดวงนักธุรกิจแต่ถ้าคุณไม่มาก็ช่างคุณเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ย ผมจะไปครับ
เออแค่นั้นแล้วเจอกัน
เจอกันครับ สวัสดีครับเสี่ย
ผมฝากคุณส่งของหน่อยเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายเพิ่มให้
ได้ครับผมถึงไปรษณีย์แล้วครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
อืม
ครับ
อูหยวน
ฮะ แม่งไม่ทำแต่แรกวะ จะฟังออกได้ไง 5หยวนเหรอ กี่บาทวะ เชี่ย 22.77 เชี่ยได้ไอเดียแล้ว เชี่ย รวยแล้วกู สนใจติดต่อมานะครับ หาคนร่วมลงทุนอยู่นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงดีเนาะ
อ้าวเฮียคณะรู้จักเสี่ยเขาด้วยเหรอครับ
แวดวงนี้เขารู้จักกันหมดอะ คุณอะมาได้ไง
เสี่ยเขาบอกผมว่า งานเนี้ยนักธุรกิจมากันเยอะ ผมจะมาหาคนร่วมลงทุน ผมอยากทำธุรกิจอะ
อยากทำอะไร
เฮียเชื่อปะ วันนี้ผมเพิ่งเจอธุรกิจที่ผมอยากทำที่สุดในชีวิต ที่ไทยแม่งไม่มีใครเห็นสักคน แต่ผมเห็น
ธุรกิจอะไร
บอกไปก็ไม่ได้เป็นหัวแถวดิ
คุณก็ลองพูดมาก่อน เผื่อมันน่าสนใจ ผมจะช่วยตั้งแถว
เฮียแน่ใจนะ
แน่ใจ
คือผมเพิ่งรู้ ที่จีนอะ ค่าส่งเริ่มต้นทั่วประเทศแม่งแค่5 หยวน หรือประมาณ 22.77 บาท ในขณะที่ประเทศไทยอะแม่งเริ่มต้น 50 บาท เฮียคิดดู ถ้าผมทำได้แบบที่จีนทำอะใครจะใช้ Pigeon Express วะ ผมว่าผมรวยเละอะ ผมจะเป็นธุรกิจขนส่งเอกชนเจ้าแรกในประเทศไทย ที่เริ่มต้น 25 บาท
คุณอยากรวยเท่าไหร่
100 ล้าน ก็สบายทั้งชาติแล้ว
แต่ที่คุณพูดมา มันคือธุรกิจหมื่นล้าน ตกลง ผมทำกับคุณ
เฮียพูดจริงนะ
พูดจริง
ใครวะ อ้าวสวัสดีเฮีย ผมจะบอกพอดีอะว่าอยากจะเข้าไปออฟฟิศหน่อยไอ้เรื่องธุรกิจของเราอะผมว่ามันยังมีส่วนที่
สงคราม ผมคงทำธุรกิจด้วยไม่ได้แล้ว
เฮียมันเกิดอะไรขึ้นอะแต่ถ้าเฮียไม่โอเคเรื่องหุ้นส่วนอะผมให้เฮีย70%ได้เลยนะเว้ย แต่ว่า
ผมล้มละลาย
ฮะ
ผมโดนฟ้องล้มละลายแล้ว
ไหนเฮียบอกว่าเราจะทำธุรกิจหมื่นล้านไปด้วยกันไง
แค่ตอนนี้เงินเดือนจ่ายพนักงานผมยังไม่มีจ่ายเลย ธุรกิจของเรา จบแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิวะ แม่ง ไอ้เฮียเอ้ย เฮียมันหายไปเลยอะติดต่อไม่ได้ แต่ไงธุรกิจนั่นมันก็ไอเดียผม ผมจะทำ
คุณคณะเขาเป็นนักธุรกิจแนวหน้าในวงการนี้ เขามีทุนเป็นหมื่นล้านเขายังล้มละลายได้ คุณมีเงินมากพอหรือไง
ยังไงก็ต้องหาทางรอดเอาอะ ผมพอมีเงินสำรองอยู่
แต่แค่นั้นมันไม่พอหรอกนะคุณ เราต้องหาคนช่วยลงทุนว่าเขาเป็นทางออกเดียวที่จะทำให้เราทำธุรกิจนี้ต่อไปได้
ผมว่าทีมเราไม่ยังไม่ work ว่ะ ผมนำทีม คุณวางกลยุทธ์ แค่เนี้ยธุรกิจเรามันยังเป็นจริงไม่ได้หรอก
แต่ฉันพอรู้จักอยู่คนหนึ่งฉันว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ย ไปต่อได้แน่นอน
คุณรู้จักเหรอ ใครอ่ะ พาเขามาเจอผมดิ เขาชื่ออะไร
เขาเป็นอดีตทีมเทคโนโลยีของบริษัทขนส่งอันดับหนึ่งของจีน เนี่ยเขาเพิ่งกลับมา เขาชื่อลุยไล่
เออผมว่าเขาน่าจะเพิ่งไป เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนา ดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง
你好，阿公阿嬷，新节又以新历或晒。
กูพูดไทยได้ กูโตที่เยาวราช
โอเค
เฮ้ยนี่ลุยไล่ทีมเทคโนโลยีที่ทำงานที่สุดคนหนึ่งเลยนะ มีความรอบคอบสุภาพเรียบร้อยมีความเป็นผู้นำไว้ใจฉันได้เลย
ใครเขากินชาน้ำแรกกันวะ เนี่ยนะที่บอกรอบคอบ
ก็กูชอบกินชาเข้มๆมึงมีปัญหาเหรอ
โอ๊ยเปียเปียกัน เรามาจับเขาคุยกันดีกว่าไหม โอ๊ย จะรอดไหมเนี่ย
โอ้ย ก็ไม่อยากให้อารมณ์เสียไง
กูไม่ได้ลมเสีย กูปกติดี
ปกติ
ใช่ ปกติมาก
แล้วสรุปคุณสนใจไหมที่จะทำธุรกิจกับพวกเรา
กูจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ
15
ไม่
20
อาจจะยัง
25
อืมยังวะ
10 20 30 40 10 20 30 40แฮ่
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ 30%ไม่ได้ไม่ทำเว้ย
คุณว่าไงอะ
ฉันขอแค่5%
กูไม่แบ่งนะเว้ย
โอเค งั้นคุณเอาหุ้นผมไป ส่วนคุณ30ก็30วะ
รอแม่มึงมาจับเหรอ
เออ ว่าแล้วเราเอาบริษัทชื่ออะไรดีอะ SXR ดีปะ สงคราม เสี่ยวจู รุยไล่
ชื่อโง่จัดไม่มีชื่อที่ดีกว่านี้แล้วเหรอวะ
เดี๋ยวฉันช่วยคิด ฉันรู้แล้ว Storm Express นี่แหละ ชื่อบริษัทของพวกเรา
Storm Express
แปลว่าอะไรวะ เป็นไงป้ายที่ผมตั้งใจตัดเองเลยนะ ดูดีปะ
ฉันถามจริงนะรู้จริงเหรอเนี่ย
เอ้า ไม่สวยเหรอ ผมว่าเฟี้ยวดีนะคุณ
นี่ตอนเด็กไม่ตั้งใจเรียนเลยใช่ไหม สตอมีตัว R ด้วย แล้วปวดหัว
ผมตั้งใจตัดเลยนะ
ว่างกันมากใช่ไหม ไม่ทำงานกันเหรอ
ใจเย็นเพื่อน
ใครเพื่อนมึง
เอ้ย เห็นคุณนั่งทำงานมาหลายชั่วโมงแล้วว่ะคุณพักก่อนก็ได้นะ
เสียเวลา พวกมึงอะทำงานกันบ้างนะ
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปทำระบบหลังบ้านอะ
หลังบ้านนี่ต้องออกไปนอกบ้านปะ
เล่นอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวโทรหานักลงทุนให้ โอเคไหมจ๊ะ
ไป
Into the clouds I'm gonna fly. Sunshine and rain will all be mine, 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 oh mine, oh.
โอเคขอบคุณมากครับ ผมติดต่อนักลงทุนไปหลายคนแล้วอะ ไม่มีใครสนใจสักคน หรือเราจะลงทุนกันเองวะ
มึงจะบ้าหรือไงวะ เงินตั้งหมื่นล้านพันล้าน แค่เงินจะเลี้ยงข้าวเพื่อนมึงยังไม่มีเลย
ช่วงแรกอะเราก็คงต้องอดทนกันไปก่อนนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยหานักลงทุนอีกทีนึง
ผมว่าเราลงทุนกันเองเป็นไง
มึงมีเงินเหรอ
ก็พอมีถ้าช่วยก็คงไปรอดอะ
นี่คุณหมายความว่าจะไม่ให้นักลงทุนช่วยเหรอ
พวกคุณคิดนะเว้ย ถ้าเรามีนักลงทุน เราก็ต้องแบ่งหุ้นให้เขาส่วนแบ่งเราก็ลดลง อย่างนี้ผมจะได้เงิน100 โลวันไหนวะ
จะแบบนั้นมันเสี่ยงนะคุณ แล้วถ้ามันไปไม่รอดขึ้นมา มีหวังอะเข้าเนื้อพวกเราแน่
ผมว่าเราทำได้วะ เชื่อผมดิ ผมจะพาพวกคุณรวยเป็นพันล้านเลย
ไหนบอกหมื่นล้านไง
ก็แบ่งกันตามหุ้นอะ
กูไม่ได้
ได้ใจร้อนไป เป็นไงดูดีปะ
เหอะ
เอานะใช้ไปก่อน ยางรถอะสูบดียัง
มึงแน่ใจจริงดิว่าจะรถคันนี้
สภาพก็ตามงบปะวะ
ฉันบอกแล้วมันไม่รอดหรอกคุณให้ฉันช่วยหานักลงทุนไหมอะ
พอเลยเสี่ยวจู ผมบอกแล้วไงไอ้เงิน100 โลหารแค่3คนอื่นไม่เกี่ยว
แต่
คุณ ไอ้บริษัทดังๆรวยๆอะแม่งเริ่มมาจากแบบนี้ทั้งนั้น บางคนแม่งมีน้อยกว่าเราอีกเว้ย คือเราแค่ต้องอดทนเว้ยทำไปก่อนแล้วมันจะได้คุณเชื่อผมดิ
แล้วคุณจะหารายได้จากไหนอะ
ก็พวกเรา3คนเนี่ย
ฮะ
ก็พวกเรานี่แหละ CEO แม่งก็ต้องลงงานเองป่าวะ
มึงเลิกเล่นสักทีได้ปะกูไม่ไหวกับมึงเลยนะเว้ย
คุณรู้ปะ ไอ้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดอะ แม่งไม่ใช่ธุรกิจที่มีทุนหนาที่สุด ไม่ใช่ธุรกิจที่มีบุคลากรเยอะๆแต่แม่งคือธุรกิจที่จริงใจกับผู้บริโภคเว้ย ไอ้การที่เราไปส่งเองแบบเนี้ย มันทำให้เราได้เจอลูกค้าโดยตรง ได้คอมเมนต์ได้ feedback ที่สำคัญนะเว้ย เขาจะรู้ว่าพวกเราจริงใจ เพราะจริงๆพวกเราแม่งไม่จำเป็นต้องลงไปทำแต่เราทำเว้ย
ทำเป็นพูดดี บอกไม่ต้องลงไปทำเอง แต่บริษัทเรามีไม่ถึง10 คนด้วยซ้ำอ่ะ
เออ ถึงเราจะเริ่มแบบเนี้ย แต่ผมเชื่อว่าเราจะไปได้ไกลเว้ย จากเคหะไปคูคตยังไปได้เลย
เออเอาเหอะยังไงก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีอะ คุณก็เชื่อใจสงครามเขาหน่อยนะ
เออถ้ามีอะไรจะให้ช่วยก็บอกละกัน
คุณไปทำแอปเหอะเดี๋ยวทางนี้ฉันกับสงครามจัดการเอง
แล้วมึงสองคนไหวเหรอ
โหที่คุณทำแอปแค่นี้ยังทำได้เลยเนี่ยฉันกับสงครามชิล
คุณเก่งมาก อดทนหน่อยนะเสี่ยวจู ผมสัญญา ผมจะพาคุณรวยเป็นพันล้านเลย
เอาเลยปะ เอาเลย ก็เลยก็เลย 3 2 1หมดหน้าที่คุณแล้วต่อไปหน้าที่ฉันกับสงคราม
คุณพร้อมยัง 3 2 1
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะคือ Storm Express ค่ะ เป็นบริการการขนส่งนะคะทั่วกรุงเทพมหานคร เริ่มต้นเพียง 25 บาท แต่ถ้าคุณโหลดแอปภายในวันนี้นะคะ กล่องต่อไปก็จะเหลือเพียง 20 บาทค่ะ อย่าลืมมาโหลดแอปกันเยอะๆนะคะ ได้ปะ
คุณดูดิ ดีนะผมว่า
สตอมเอ็กเพรสจะส่งเร็วส่งไวก็ส่งสตอมเอ็กเพรสสตอมเอ็กเพรสจะส่งใกล้ส่งไกลส่งสตอมเอ็กเพรส
จะมีเวลาบ้างไหมคะพี่คนสวย
จะส่งเร็วส่งไวก็ส่งสตอมเอ็กเพรสสตอมเอ็กเพรสจะส่งใกล้ส่งไกลส่งสตอมเอ็กเพรส
ถ้าพี่สมัครสมาชิกวันนี้นะกล่องที่2อ่ะลดไป5 บาทเหลือแค่20 บาท
ส่งให้เร็วทันใจสตอมแน่นอนอยากส่งของจะใกล้หรือไกลส่งให้เร็วทันใจสตอมเอ็กเพรสสตอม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 เอ็กเพรส
ผมอยากให้พวกคุณทุกคนจำวันนี้เอาไว้ดีๆ วันนี้เป็นวันออกศึกครั้งแรกของพวกเรา ผมไม่รู้พวกคุณเคยเจออะไรกันมา แต่วันนี้คุณมาทำงานกับผม ผมไม่เชื่อในตัวพวกคุณทุกคน เจ้าอื่นไม่มีทั้งเครื่องปริ้นเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องชั่งน้ำหนัก แต่เรามีทุกอย่างในเครื่องนี้หมดแล้วเว้ย คุณบุกบางนา คุณบุกลาดพร้าว ส่วนผมพระราม2 เย้
ฮะ มีกัน3 คนเนี่ยนะ กรุงเทพมีตั้ง50 กว่าเขต แล้วบอกว่าจะส่งทั่วกรุงเทพ
เสียสติไปแล้วหรือไง มันจะเป็นไปได้ไงกัน
ก็วันนี้แม่งมีแค่3กล่องก็มีแค่3เขตปะวะ ยังไงก็ทำไปก่อน ไปเว้ย
ไป
ฟังนะ ตอนเนี้ยเราก็มีออเดอร์มาเยอะพอสมควรแล้ว ต่อไปอ่ะเราจะไปส่งเองไม่ได้ ตอนนี้ถึงเวลาเปิดรับสมัครไรเดอร์ละ อ่ะ ให้น้องเขาทำโปสเตอร์มาให้ดู เป็นไง
สวยเลย งั้นตามนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่แปะกัน ผมว่าระหว่างที่รอคนมาสมัครอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปขอความช่วยเหลือจากเด็กแว้นท้ายซอยโกดังไปก่อน
อืม
เดี๋ยวผมดีลเอง
แล้วไม่ทำตั้งแต่แรกวะ
ก็บอกแล้วไง ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอ่ะ มันต้องเริ่มที่เราดิวะ เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
ตลกมาก ทำงานไป
เฮ้ยพี่โนโนติดต่อมา
เฮ้ย จริงเหรอ
เขาบอกว่าฉลองครบรอบ 6 ปี แอปช้อปปิ้งออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยกับดีล 6.6 ขอเรียนเชิญ Storm Express มาร่วมลุ้นชิงเป็น partner ธุรกิจขนส่ง 1 ปี โดยตัดสินคะแนนจากยอดส่งพัสดุ 6.6 และความน่าสนใจของการตลาด นี่มันโอกาสทองของเราเลยนะเว้ย
โอเค แปลว่าตอนเนี้ยเขาเห็นศักยภาพบริษัทเราพอสมควรแล้ว งานเนี้ยเราต้องลุยกันหนักหน่อย ลุยไล่คุณเตรียม
ไม่ต้องพูดกูรู้
เสี่ยวจู คะแนนการตลาดพวกเราต้องหวังพึ่งคุณ
โอเค ไว้ใจฉันได้
พอยต์หลักอะตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้ขนส่งเราโดดเด่นกว่าเจ้าอื่นให้ได้ กลับแล้วเหรอ
เออกลับแล้ว
เจอเว้ย ยังไม่กลับอีกเหรอคุณ
ยังอ่ะ ฉันว่าจะเคลียร์เรื่องงบประมาณเอกสารแล้วก็พวกวางแผนกลยุทธ์ที่จะไปสู้กับบริษัทคู่แข่งอ่ะ
อย่าหักโหมตัวเองมากนะ
ไม่ได้ดิคุณ บริษัทของเราเนี่ย จะรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับงานนี้แล้วนะ
ผมรู้คุณทำได้ ผมเชื่อว่าเราจะเติบโตและประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ คุณเชื่อผมดิ
ฉันได้มาแล้วคุณ พวกเราเนี่ยจะทำสิ่งที่ลูกค้าต้องการกันมากที่สุด ที่มันได้ประโยชน์ทั้งคนซื้อและก็คนขาย เราจะทำแคมเปญ The Next Day ยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้นะลูกค้าน่าจะอยากได้ของเร็ว จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถจัดส่งของให้ได้ถึงในวันถัดไปเลย
คนก็จะแห่มาใช้ขนส่งเรามากขึ้น
ถูก ส่วนเรื่องงบเนี่ยฉันลองจัดสรรไว้แล้ว คุณก็ลองดูคร่าวๆก่อนละกัน
ตัวเลขอะไรวะอ่านโคตรงงอ่ะ
ไม่ต้องอ่านหรอก
เอ้า อะไรของคุณนี่คุณจะไม่ตรวจสอบเลยหรือไง ถ้ามันตกหล่นไปนี่ใครรับผิดชอบอะ
อ่านไปผมก็ไม่เก็ตว่ะ คุณเอาเหอะ จัดการเลย
นี่คุณจะบ้าหรือไง นี่มันงบการเงินบริษัทคุณนะ
ก็ผมเชื่อใจคุณไง
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็ตามนี้แยกย้ายไปทำงานเลยแล้วกันไป
เดี๋ยวผมเซ็นให้นะ
และวันนี้ก็มาถึงค่ะ วันที่เราจะได้ประกาศชื่อบริษัทที่จะได้เป็น partner กับฮิโรโนะต่อไปอีก1 ปี แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณทุกบริษัททุกท่านมาก ที่ทุ่มเทตั้งใจทำผลงานออกมาได้อย่างดี แต่เพียงบริษัทเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น partner กับเราค่ะ และตอนนี้ชื่อบริษัทนี้ก็อยู่ในมือดิฉันแล้วค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ และบริษัทผู้ที่ได้เป็น partner กับเราคือ Congratulations ค่ะ Storm
ผมบอกแล้วว่าเราทำได้ เก่งมาก ไป ไปฉลองกัน
นี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมอะ
คุณทำเพื่อพวกเรามามากแล้วอะนี่คือสิ่งที่คุณควรได้นะเซียวจู
แต่ฉันกลัวว่า
ทุกอย่างที่คุณทำอะมันทำให้เรามีวันนี้ จากวันแรกที่สตอไม่มีอะไรเลยอะคุณช่วยพวกเราสร้างมาทั้งหมด มีคุณอะผมไม่เคยกลัวเลยนะ เชื่อใจผมไหม
เชื่อสิ ฉันเชื่อใจคุณมาตลอดนะ
งั้นเรามาทำข้อตกลงกัน จาก 5% เป็น 20% ผมแบ่งให้คุณ ผมไปนั่งก่อนนะ ไม่ตื่นเต้นเหรอ
ไม่อะไม่ใช่ทาง
ผมดีใจนะ ที่ได้รู้จักคุณนะ
ฮะ
จริงๆ ผมรู้สึกยินดีที่ได้รู้จักคุณอะถ้าสตอมไม่มีคุณ ก็คงไม่มีวันนี้
คุณก็เหมือนกันฉันยินดีที่ได้เจอคุณนะ
ผมมีเรื่องจะบอก
คือเอ้ยแป๊บนะคุณเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนเสี่ยวจูพูดนะคะ
เรื่องที่ผมไว้วานคุณ เป็นไงบ้าง
เรื่องที่เฮียให้จัดการนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ส่วนเรื่องงบเนี่ยฉันลองจัดสรรไว้แล้วคุณก็ลองดูคร่าวๆก่อนละกัน
คุณได้ไงวะโคตรงงอะ
ไม่ต้องอ่านหรอก
เอ้าอะไรของคุณนี่คุณจะไม่ตรวจสอบเลยหรือไงถ้ามันตกหล่นไปนี่ใครรับผิดชอบอะ
ผมเชื่อใจคุณไง
เชื่อคนง่ายๆแบบนี้ไม่มีทางได้เป็นหัวแถวหรอกค่ะ
สตอม Storm Express จะส่งเร็วส่งไวก็ส่ง Storm Express สตอม Storm Express จะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Storm Express สตอม Storm Express จะส่งเร็วส่งไวก็ส่ง Storm Express สตอม Storm Express จะส่ง ส่งไกลส่ง Storm Express อยากส่งของไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
อาจจะมากเกินไปหน่อย
ทันใจสตอมแน่นอน
เชี่ยเก้าอี้แตก
ตายแน่
สตอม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 เอ็กซ์เพรส
มันได้ปี
สตอมเอ็กเพรส
คองเหรอกะลิง
เร็วส่งไวก็ส่งสตอมเอ็กเพรสสตอมสตอมเอ็กเพรสจะส่งใกล้ส่งไกลส่งสตอมเอ็กเพรสสตอมสตอมเอ็กเพรสจะส่งเร็วส่งไวก็ส่งสตอมเอ็กเพรสสตอมสตอมเอ็กเพรสจะส่งใกล้ส่งไกลส่งสตอมเอ็กเพรสอยากส่งของไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ส่งให้เร็วทันใจสตอมแน่นอน